วันนี้ช่อง i Pok ขอนำเสนอครัวเถื่อนพัทยาจ้า ที่นี่มีผัดเผ็ดตุ๊กแกไม่ใช่แล้วร้านเปิด 11 โมงถึง 6 โมงเย็นครับ มีที่จอดรถครับ ร้านลับๆอยู่ในซอยครับ เมนูที่นี่ก็หลากหลายดีนะครับ โดยมากก็จะเน้นอาหารทะเล ก็แน่สิ ก็อยู่ติดทะเลนี่ว่า เมนูอาหารก็จะเป็นประเภทอาหารจานเดียว หรือสั่งเป็นกับข้าวก็ได้ครับ อารมณ์ก็จะเหมือนร้านอาหารตามสั่งทั่วๆไปแหละครับ เมนูที่ผมสั่งก็คือกุ้งผัดตะไคร้กะปิ กับกะเพราปูก้อนราดข้าวมาลองกินดูกันก่อนนะครับ สิ่งที่เตะตาผมก็คือนะครับกุ้งครับตัวเป้งๆเลยครับ โอ้โห รูปรสกลิ่นเสียงนี่หอมฉุยกันเลยทีเดียว และอีกหนึ่งเมนูที่ผมสั่งก็คือไข่ตุ๋นทะเลรวมครับ โอ้โหปลาหมึกนี่ยังขาวเลยครับโต๊ะข้างๆ ไม่ใช่แหละ เสิร์ฟมาพร้อมหม้อไฟครับไฟนี่เดือดปุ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 ดครับกินไข่นี่หอมฉุยกันเลยทีเดียว รสชาติอาหารร้านนี้เอาไปเลยครับ 10 คะแนนเต็ม เหลือบมองดูป้ายหิวมากอย่าสั่งใจร้อนอย่าสั่งหัวร้อนอย่าสั่งโคตรเถื่อน